ลองนึกภาพตามนะ คุณมีตาราง มีกราฟที่ดูดีมาก แต่พอถึงเวลา present งานปุ๊บ ก็ต้องมีคนถามขึ้นมาว่า แล้วสรุปว่ามันหมายความว่ายังไง ถ้าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ ที่ต้องอธิบายผลวิจัยจนเหนื่อยแทบแย่ แต่กรรมการก็ยังทำหน้างง เชื่อเถอะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลของคุณหรอกนะ แต่มันอยู่ที่วิธีที่คุณตีความข้อมูลต่างหาก ประเด็นคืออย่างนี้ ข้อมูลมันพูดเองไม่ได้นะ ตัวเลขมันไม่รู้หรอกว่าคำถามวิจัยของคุณคืออะไร ถ้าคุณเอาแต่บอกว่าค่าเฉลี่ยเป็นเท่านี้ หรือค่า p-value เป็นเท่านั้น หรือดูสิกราฟมันพุ่งขึ้น คุณก็จะโดนคำถามเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า แล้วมันตอบคำถามวิจัยของคุณยังไงล่ะ แล้วเราจะตีความข้อมูลยังไง ให้มันเข้าใจง่ายๆ และไม่ทำให้คนฟังต้องมานั่งเดาเองล่ะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายโครงสร้างง่ายๆ ที่คุณใช้ได้ทุกครั้งเวลา present ผลงานนะ อย่างแรกเลยนะ ต้องเตือนคนฟังเสมอว่า ฉันกำลังตอบคำถามอะไรอยู่นะ อย่าเพิ่งกระโดดไปที่ตัวเลขทันทีนะ ให้เริ่มจากการเชื่อมโยงกลับไปที่คำถามวิจัยของคุณก่อน ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะพูดว่าเพื่อตอบคำถามว่า x มีผลต่อ y หรือไม่ ก่อนที่คุณจะโชว์ตัวเลขอะไรเลยนะ อย่างที่สองนะ ให้พูดถึงทิศทางก่อนที่จะพูดถึงตัวเลข มันเพิ่มขึ้นหรือลดลง มีความแตกต่างกันไหม หรือไม่มี มีความสัมพันธ์กันหรือเปล่า พอคุณอธิบายตรงนี้ให้ชัดเจนแล้ว ค่อยเอาตัวเลขจริงมาเป็นหลักฐานยืนยัน อย่างที่สาม และนี่แหละคือส่วนที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือการแปลผลลัพธ์ให้เป็นความหมายในโลกแห่งความเป็นจริง ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าฉันเห็นผลลัพธ์นี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในโลกที่ฉันกำลังศึกษาอยู่ ถ้าคำอธิบายของคุณมันเข้าใจแค่เชิงสถิติเท่านั้นนะ แสดงว่าคุณยังทำไม่เสร็จนะ ลองมาดูความแตกต่างกันนะ จะส่งเจนห้ามนะ ถ้าคุณแค่รายงานว่ากลุ่ม A มีค่าเฉลี่ยสูงกว่ากลุ่ม B อย่างมีนัยสำคัญ อันนี้คือแค่การรายงานผลนะ แต่ time can tell หาแต่การตีความผลลัพธ์จะฟังดูประมาณนี้ นี่ชี้ให้เห็นว่า X ในกลุ่ม A มีความเด่นชัดกว่า ซึ่งสอดคล้องกับผลการวิจัยก่อนหน้านี้ที่ว่า และมันบอกเป็นนัยว่า เห็นความแตกต่างไหม กรรมการไม่ได้อยากรู้แค่ว่ามีความแตกต่างกันไหมนะ แต่อยากรู้ว่าความแตกต่างนั้นมันหมายความว่ายังไง ต่างหาก ก่อนที่คุณจะส่งบทผลการวิจัยของคุณนะ ลองถามตัวเองสามคำถามนี้ดู หนึ่ง ผลลัพธ์นี้ตอบคำถามวิจัยข้อไหน สอง ถ้าฉันเอาตารางนี้ออกไป บทความของฉันจะขาดอะไรไป และ สาม คนที่ไม่ได้อยู่ในสาขาของฉันจะเข้าใจสิ่งที่ฉันเขียนไปไหม ถ้าคุณตอบไม่ได้ครบทั้งสามข้อนะ อย่าเพิ่งไปต่อนะ จำไว้นะว่ามาดำว่า ตัวเลขที่ดีไม่ได้เกี่ยวกับปริมาณนะ เติม I แต่มันเกี่ยวกับความชัดเจนต่างหาก จะมีความหมายก็ต่อเมื่อตีความมันได้ดี จนไม่มีใครต้องมานั่งเดาอีกต่อไป ถ้าคุณสามารถทำให้ข้อมูลของคุณมีเสียงได้นะ คุณก็จะไม่โดนคำถามเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่าและงานของคุณก็จะดูเหมือนนักวิจัยมืออาชีพมากขึ้นทันที ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะ กดติดตามไว้เลย ผมจะช่วยให้ข้อมูลของคุณพูดได้ดังและชัดเจน